ทางด้านสติปัญญานั่นเองนะคะเด็กๆก็ใช้เหตุผลไปแล้วนะคะว่าแต่ละคนนั้นเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะลูก เอาต่อไปค่ะพัฒนาการทางด้าน เอานะคะสังคมของเด็กๆเป็นไงเอ่ยนะคะเปิดกว้างขึ้นแค่ไหนนะคะมีความคิดอย่างไรกันบ้างทางสังคมนะคะลูกก็บอกว่า พัฒนาการทางด้านสังคมนั้นนะคะเป็นยังไงคะ ในเรื่องของ ในเรื่องของส่วนใหญ่นะคะเด็กๆก็จะอยู่กิจกรรมจะอยู่ที่โรงเรียนนั้นเป็นหลักนะคะช่วง 9-12 ปีนะคะมีการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคะแล้วก็ ชอบที่จะอยู่กันเป็นกลุ่มนั่นเองนะคะกลุ่มนะคะกลุ่มผู้หญิงกลุ่มผู้ชายนะคะแล้วก็ จะมีความรู้สึกเป็นเจ้าของกลุ่มนะคะมีความซื่อสัตย์ต่อกลุ่มนักเรียนว่านักเรียนผู้หญิงกับนักเรียนผู้ชายใครจะมีความซื่อสัตย์ต่อกลุ่มมากกว่ากัน อ้าวเดี๋ยวจะเฉลยให้ฟัง นักเรียนคิดว่าความซื่อสัตย์ในกลุ่มของตัวเองนี่ระหว่างนักเรียนผู้หญิง กับนักเรียนผู้ชายคิดว่ากลุ่มไหนจะมีความซื่อสัตย์มากกว่ากัน ทำไมถึงคิดว่าผู้หญิง อ้าวนะคะเดี๋ยวจะมาเฉลยนะเดี๋ยวไปดูข้อที่1กันดีกว่านะคะว่าพัฒนาการทางด้านสังคมนั้นมีอะไรบ้างนะคะลูก ข้อที่1ค่ะอ่านพร้อมกันเลย
ชอบอยู่กับ กลุ่มเพื่อนเพศเดียวกันที่มีลักษณะนิสัยและความชอบที่คล้ายกัน
บันทึกไว้นะคะก็บอกว่าลักษณะนะคะทางสังคมก็คือกลุ่มของเพื่อนๆนั่นเองก็จะ ชอบอยู่กันเป็นกลุ่มนะคะเพศเดียวกันนะคะในกลุ่มเพศเดียวกันนะคะแล้วก็ที่มีลักษณะนิสัยแล้วก็ความชอบที่คล้ายกันนั่นเองนะคะอย่างเช่นกลุ่มของห้องเรานี่เพราะว่านักเรียนของเรานั้นมีน้อยนะคะห้องเรามีกี่คนคะลูกตอนนี้
26
26 คนเพิ่มมา1คนนะคะเพิ่มชายหนุ่มมา1คนนะคะทำให้ห้อง
ไปหนึ่งคน
ออกไป1คนใครเอ่ยลืมแล้ว อ๋อ2คนไม่ใช่เหรอ เอาคนเดียวเอาลืมพี่โอ๊คไปเลยใช่ไหม อ้าวค่ะจดบันทึกไปด้วยนะอะ จริงเหรอ อ้าวจดต่อไปด้วยค่ะ นะชอบอยู่กลุ่มเพศเดียวกันอย่างกลุ่มผู้ชายก็จะเล่นเฉพาะกลุ่มของผู้ชายนะคะมีสังคมนะคะจับกลุ่มกันนะคะพูดคุยนะคะอย่างเช่นอาจจะพูดคุยในเรื่องของอะไรบ้าง ตอนมาเช้าๆเด็กๆจะพูดคุยเรื่องอะไรบ้างเช้าๆพี่อาร์มในกลุ่มของพี่อาร์มจะคุยเรื่องอะไรเอ่ย
เรื่องเล่นครับ
เรื่องเล่นเล่นอะไร
โยโย่
เอาโยโย่ตอนนี้รู้สึกว่าฮิตมากเลยเห็นพี่ป.4 เห็นน้องป.3 เริ่มจะเรียนแบบบ้างแล้วเริ่มไปซื้อบ้างแล้ว เล่นดนตรีโอ้พี่ปันตอบแบบมีเหตุผล พี่ปันเล่นดนตรีสากลในอะไรครับ อะไรเอ่ยเอาเล่นกลองตอนนี้เป็นหรือยัง เป็นแล้วนะคะเริ่มมีความรับผิดชอบมากขึ้นพี่ต้องเข้าตั้งแต่ป.3 ตอนนี้เริ่มคล่องแล้วใช่ไหมครับ พี่ต้องล่ะครับเล่นดนตรีอะไรเอ่ย อะไรนะ นั่นแหละคือเล่นอะไรล่ะ
วิชานั้นนะครับ เอ้ย วิชา
อ้าวนัทนิชาเขาเล่นอะไรคะลูกพี่ โอ้แล้วเป็นยังตอนนี้เข้าตอนป.3 หรือป.4 คะ เข้าตอนป.3 นะคะแล้วก็เริ่มเล่นเก่งแล้วใช่ไหมคะตอนนี้นั่นคือ แล้วก็ดนตรีไทยห้องนี้รู้สึกมีหลายคนเลยเอายกมือเอาพี่อาร์มเล่นอะไรเอ่ย ระนาดเอกเป็นหรือยังครับ เป็นได้แล้วโชว์ได้ยัง เดี๋ยววันหลังจะให้โชว์หน่อยได้ไหม นะคะเดี๋ยวจะยืมเครื่องดนตรีครูยุพานะให้ห้องนี้เล่นสักหน่อยดีไหมเอ่ย เราเล่นโชว์ว่าความสามารถของนักเรียนนั้นเริ่มจะมีอะไรบ้างอ้าวพี่แตงโม เล่นขิม เล่นอะไรนะ อ๋อค่ะแล้วหนูคะน้องบาส ค่ะ ซอด้วง ค่ะนั่นไหมคะห้องเรามีความสามารถหลายคนเลยเสร็จหรือยัง อ้าวไปดูข้อที่2บ้าง เพศชายเป็นยังไงเอ่ยอ่านพร้อมกันเลยค่ะลูก
เพศชายจะชอบ เล่นที่ต้องใช้พละกำลังมากเช่นการเล่นกีฬาที่มีกฎกติกา
นะคะข้อที่2ก็คือเพศชายจะชอบเล่น นะคะชอบเล่นที่ต้องใช้กีฬานะคะหรือว่ากิจกรรมต่างๆที่ใช้พละกำลังนะคะอย่างเช่นกีฬาอะไรบ้างฟุตบอลชอบเล่น ฟุตบอลแล้วอะไรอีก
ปิดแอร์
ปิดแอบตายรุ่นนี้เล่นปิดแอบอีกเหรอ วิ่งแข่งนะคะอย่างเช่นเมื่อวานนี้เป็นอะไรที่เด็กๆชอบมากเลยนะวิ่ง 50 เมตรของเรานะคะเด็กๆนั้นมีความสนุกสนานนะคะแม้ว่าจะเหนื่อยไปหน่อยนึงบางคนอาจจะได้รับอุบัติเหตุไปบ้างนะคะ นะมีหลายคนเลยนะห้องเราก็มีพี่กฤษแล้วใครอีก พี่เพชรนทรลืมด้วยทุกทีเลยอะไรห้องหนึ่งนะห้องหนึ่งก็มีห้องสามก็มีห้องสามก็มีมุกมิกเมื่อวานนะคะห้องสามพี่ลุงนะคะพี่ลุงก็วิ่งกลับตัวแล้วเป็นไงเอ่ยสะดุดหกล้มนะคะนี่ ร้อง ไม่ห้องหนึ่งค่ะห้องหนึ่งครูบอกห้องหนึ่งพี่ลุงก็วิ่งจะด้านนี้ค่ะฝั่งที่มีเก้าอี้เนี่ยแล้วครูเห็นว่าก็วิ่งแล้วก็คือสะดุดหกล้มประมาณนั้นค่ะอุบัติเหตุก็เกิดขึ้นได้นะคะนักเรียนก็ต้องเล่นแล้วก็ต้องรู้จักกฎกติกานะกฎกติกาแล้วก็มารยาทด้วยนะคะเวลาเล่นนะคะเวลาเล่นกันเราก็ต้องรู้จักกฎระเบียบไม่ใช่ต้องเอาแต่ชนะอย่างเดียว หรือว่าเพื่อ อะไรนะเพื่อชัยชนะที่ได้มาอาจจะผละเพื่อนล้มนะคะเพื่อที่จะได้เอาที่หนึ่งดีไหมคะ ไม่ดีนะคะไม่ดีอย่างนี้นะคะไม่มีน้ำใจนักกีฬานะคะลูกเวลาที่เราเล่นกีฬานั้นเราแค่ต้องการความสนุกสนานนะคะความสามัคคีนะคะแล้วก็ได้ฝึกทดสอบสมรรถภาพนะคะต่างๆเหล่านี้เป็นต้นว่าไหมครับ อ้าวจดเสร็จหรือยัง
ไปเลยครับยังครับไปเลยครับ
แล้วก็มัวแต่คุยอยู่นั่นแหละ
ไปเลยครับ
อ้าวรอเพื่อนอีกหน่อยนึงรอเพื่อนอีกหน่อยนะคะอ้าวข้อที่3นะคะข้อที่3ก็บอกว่าอย่างไรเอ่ย ข้อที่3ก็คือ นักเรียนผู้หญิงแล้วต่อไปก็นักเรียนผู้ชายบ้างนักเรียนผู้หญิงจะชอบเล่นอะไรเอ่ยถามก่อนเลยค่ะนักเรียนผู้หญิง มาเก็บ กระโดดยาง โอ้ตุ๊กตาปลาย อ้าวข้อที่3ค่ะอ่านพร้อมกัน
เพศหญิงจะชอบการเล่นการกีฬาที่ใช้พละกำลังน้อยชอบทำงานฝีมือ
นะคะเพศหญิงจะชอบเล่นกีฬาที่ต้องใช้พละกำลังน้อยนะคะชอบทำงานฝีมือมากกว่านะคะอย่างเช่น งาน เอาวาดรูปนะคะทำไมผู้ชายตอบได้ล่ะคะผู้หญิงชอบเล่นอะไรบ้างคะลูกงานกิจกรรม <laughs> งานกิจกรรมอย่างเช่นชอบทำอะไรบ้างคะลูกใครชอบวาดภาพ ถามผู้หญิงเป็นผู้หญิงเหรอคะ ผู้หญิงใครชอบวาดภาพใครชอบทำอาหารใครชอบช่วยคุณแม่เข้าครัวบ้างโอ้เก่งมากเลย ผู้หญิงค่ะผู้หญิงคุณถามผู้หญิงมือลงได้แล้วทำอะไรอีกใครชอบ ปักครอสติสหรือว่าอะไรพวกนี้วาดภาพหรือว่าอะไรพวกนี้ค่ะเคยเล่นไหมคะลูก ไม่เคย
ไม่เคยได้ยินนะคะ
มันเป็นงานที่สนุกนะคะหรือว่าก็ต่อจิ๊กซอว์ก็ได้อะไรพวกนี้ นะคะนี่ก็คือกิจกรรมเยอะแยะค่ะงานฝีมือ พวกปั้นพวกวาดรูปอะไรต่างๆนะคะเป็นงานกิจกรรมที่ จดไปด้วยนะจดไปด้วย
ผมชอบเล่นน้ำ
ต่อไปค่ะข้อที่3เอา ต่อไปข้อที่3เสร็จหรือยังคะผู้หญิง
นี่ข้อที่3นะครู
อ้าวโทษค่ะข้อที่4รออีกนิดนึงค่ะรออีกนิดนึงนะคะ จดไปด้วยนะคะอย่ามัวแต่พูดอย่างเดียวนะต้องจดไปด้วย เมื่อกี้ครูลืมเฉลยนะว่าระหว่างผู้หญิงกับผู้ชายใครซื่อสัตย์กว่ากัน เขาบอกว่าเด็กผู้ชาย เหตุผลก็คือนะคะก็บอกว่าเด็กผู้ชายจะยึดมั่นนะคะแล้วก็ซื่อสัตย์ต่อความสนใจของกลุ่มมากกว่าผู้หญิงนะคะนั่นเองนะคะเพราะว่าผู้หญิงนั้นส่วนใหญ่เป็นไงคะลูก จะมีกลุ่มของเขาแล้วก็จะจุกจิกจุกจิกของเขาไปเลยแต่ว่ากลุ่มผู้ชายนี่เขาคือถ้ารักเพื่อนแล้วก็จะรักจริงนะคะส่วนผู้หญิงนั้นเดี๋ยวก็เปลี่ยนกลุ่มไปบ้างคุณครูเห็นหลายคนเลยจากที่เคยอยู่กลุ่มนี้ก็ย้ายไปอยู่กลุ่มนี้จริงไหมคะ เห็นได้ชัดเลยนะคะเพราะว่า นักเรียนอยู่กับครูมากี่ปีแล้ว ปีนี้3 ปีทำไมครูจะไม่รู้จักนิสัยแล้วคะลูกเพราะว่าในขณะที่กลุ่มผู้ชายเขาก็จะอยู่เขาไงชัยกรอยู่ยังไงก็อย่างนั้น แล้วก็ใครอีก
สิริชัย
ธีริชัยเขาเป็นยังไงเขาก็เป็นอย่างนั้นตั้งแต่ต้นนะคะตั้งแต่ป.2 ส่วนที่เหลือนี่ก็จะอยู่แก๊งเดียวกัน
สิริชัยกับชัยกรเขา
ทั้งหมด นะคะจะ
เล่นกัน
เสร็จหรือยัง ไปดูข้อที่4ค่ะข้อที่4
เพศหญิงจะสนใจเพศตรงข้ามเร็วกว่าเพศชาย
นะคะบอกว่าเพศหญิงจะมีความสนใจ นะคะเพศตรงข้ามนะคะเร็วกว่าผู้ชายนั่นเองเพราะว่าผู้ชายนั้นมัวแต่ห่วงเล่นในขณะผู้หญิงก็จะเริ่มรักสวยรักงามนะคะเริ่มมองแล้วนะคะเริ่มมองนะคะเริ่มมองว่า ผู้ชายคนไหนในสายตาเรานะคะหรือว่าอาจจะไม่ได้คิดอะไรมากขนาดนั้นนะคะแต่ว่ามองว่าคือเริ่มจะเป็นสาวมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ในขณะที่ผู้ชายยังเล่นอะไรที่มัน สนุกสนุกเล่นแผลงๆมั่งเล่นโลดโผนมากในขณะที่ผู้หญิงนั้นเริ่มจะสนใจตัวเองนะคะรักสวยรักงามเรื่องแต่งตัวออกจากบ้านก็ต้องพิถีพิถันมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะลูก
กูต้องเด็กแว้นได้ชอบเด็ก
จากที่เคยใส่อะไรก็ได้ ก็เปลี่ยนเป็นบอกคราวนี้ใส่ไม่ได้แล้วถ้าไม่ได้แบบที่ตัวเองชอบนะคะเราก็จะเริ่มอะไรนะคะ ทำไมนะครับอ๋อเสร็จแล้วครับ นะไม่ว่าจะเรื่องของความสะอาดนะครับผู้หญิงก็จะเริ่มความสนใจตัวเองนะคะเอาใครเริ่มใช้น้ำหอมแล้วบ้าง โอ้หลายคนเลย
ผมใช้ตอนไม้เดียวครับ
ลูกกลิ้งลูกกลิ้งลูกกลิ้ง ลูกกลิ้ง
ลูกกิ้งไม่ใช้
แล้วอะไรอีก มีอะไรอีกนะ
ครีมกันแดดกูต้อง
เอาครีมกันแดดด้วยโอ้
ใช้
โฟมล้างหน้านะคะนี่ก็เริ่มรักสวยรักงามนั่นเองทั้งผู้หญิงและผู้ชายเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วครับ
อ้าวข้อที่5ค่ะ ข้อที่5มีการปรับตัวนะคะให้เข้าโทษค่ะมีการปรับตัวนะคะเพื่อให้ใช้ชีวิตร่วมกับเพื่อนๆได้อย่างมีความสุขนั่นเองนะคะทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะคะเราก็ต้องปรับตัวเองในเมื่อเราเริ่มจะโตมากยิ่งขึ้นนะคะมีความรับผิดชอบในเรื่องของงานนะคะในเรื่องของตัวเองนะคะเริ่ม นะคะมีความคิดที่กว้างมากยิ่งขึ้นนะคะเราก็ทำให้เราเรียนรู้ในสิ่งใหม่ๆนะคะเพราะว่าเราเริ่มจะเปิดรับแล้วก็มีสื่อต่างๆให้เด็กๆนั้นเรียนรู้นะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสื่อโทรทัศน์นะคะสื่อวิทยุหรือว่าจะเป็นสื่อทางอินเทอร์เน็ตนะคะเด็กๆก็สามารถที่จะค้นคว้าทำให้มีวิสัยทัศน์ที่กว้างยิ่งขึ้นนะคะมีความคิดพี่กฤษเสร็จหรือยังครับ นะคะอย่ามัวแต่เล่นอยู่กับพี่ต้องนะคะอย่ามัวแต่เดี๋ยวไม่งั้นทั้งคู่จะไม่เสร็จนะ นะฉะนั้นนะคะถ้าเราจะปรับตัวเข้าหากับเพื่อนนะเราก็ต้อง สนใจในเรื่องของการเรียนนะคะการเรียนเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับเด็กๆนะคะลูกฝึกคิดฝึกอ่านนะคะป.4 ยังมีคณิตคิดสนุกไหมหรือคณิตคิด แล้วก็คณิตคิดเร็วอะไรอย่างเงี้ย มีหรือไม่มี
เมื่อวานมี
อ้าวนะคะไม่ค่อยจะมีแล้วนั่นเองอ้าวไปดูค่ะลูก อย่างเช่นในเรื่องของอะไร
รู้จักช่วยเหลือเพื่อน
นะคะอย่างเช่นรู้จักช่วยเหลือเพื่อนในเรื่องของ เพื่อนถือของหนักนะคะเราก็ช่วยนะคะ หรือว่าจะอะไรอีกคะลูกช่วยเหลือเพื่อนอย่างเช่น บางทีเพื่อนไม่มีอุปกรณ์การเรียนในสมัยนี้นะคะนักเรียนคนที่จะมีทุกอย่างนะคะแต่ถ้าไม่มีก็ต้อง ยืมนะคะพึ่งพากันได้นั่นเองนะคะในเรื่องต่างๆไม่ใช่ไปรีดไถเงินเพื่อนนะได้ไหม ได้หรือไม่ได้ ยังมีอีกเหรอครับนพดล
เขาไปถ่ายเด็กครับ
ใส่ผมประจำเลย จริงไหม พี่นพดลไปทำใครเอ่ย น้องปออะไร
ป.1
เดี๋ยวครูจะไปฟ้องครูหน่อย นะคะพฤติกรรมแบบนี้ดีหรือไม่ดีคะลูกไม่ดีนะคะไม่ดีแล้วก็ต้องเลิกซะด้วยนะเดี๋ยวครูจะไปบอกคุณครูหน่อยนะว่า ปาล์มทำไว้กับใครอ้าวครูหน่อยรู้แล้วใช่ไหมอ้าวต่อไปค่ะข้อที่สอง ข้อที่สองเป็นไงคะลูกรู้จักรับฟังความคิดเห็นของเพื่อนนะคะก็คือ ไม่ให้เพื่อนนั้นก็คือเราก็ต้องรับฟังความคิดเห็นซึ่งกันและกันเวลาเราทำงานกลุ่มเราก็ต้องมีความรับผิดชอบ นะไม่ใช่เวลาที่เราเสนอความคิดเห็นต้องให้เพื่อนของเรานั้นเอาเฉพาะ ความคิดของเราเท่านั้นได้ไหมคะ ไม่ได้ถ้างานกลุ่มนะคะเวลาที่ครูก็แบ่งงานให้ทำก็คือให้เด็กๆนั้นมีความรับผิดชอบนะคะต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะแบ่ง <coughs> เสียงหายนะคะแบ่งเบานะคะแล้วก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนั่นเอง เสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วครับ
เวลามันเหลือน้อยแล้วนะคะต่อไปค่ะข้อที่3
เรียบหรือข้อปฏิบัติของชั้นเรียน
ข้อนี้ก็สำคัญนะคะเขาบอกว่าทำตามกฎระเบียบนะคะของโรงเรียนของห้องนะคะของชั้นเรียนของเรานั่นเองนะมีกฎระเบียบอะไรบ้างเราก็ต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันแล้วก็ต้องรับผิดชอบนะอย่างเช่นกฎของคุณครูหน่อยว่าให้ทำอะไรบ้างเอ่ย คุณครูหน่อยมีกฎระเบียบอะไรไหมคะ อะไรนะ
เซ็นชื่อ
เซ็นชื่อ เซ็นชื่อมาสาย วันนี้ใครมาสายบ้างมีไหม มีหรือไม่มี เอามีคนประจำคนเดิมๆนั่นแหละ
ผมมาคนที่เก้า
เดี๋ยวตา บันทึกลงไปด้วยนะพี่ปาล์มครูดูอยู่นะเอาให้เสร็จด้วย
เซ็นชื่อได้คนที่เก้า
เอาต่อไปค่ะอีกหนึ่งข้อ ก็สุดท้ายนะคะ 5.4 นะคะลูก 5.4 ก็คือ ไม่นำสิ่งของของเพื่อนมาเป็นของตนเองนะคะข้อนี้สำคัญนะคะลูกนะคะหรือว่าการลักขโมยนั่นเองนะไม่ควรที่จะกระทำนะคะเป็นพฤติกรรมที่ไม่ดีลองดูของเพื่อนสิคะเพราะเวลามันใกล้จะหมดแล้วค่ะอันนี้มันข้อที่ 5.4 นะคะลูก 5.4 แล้ว
ไม่นำสิ่ง
นะหรือว่าเรียกว่าขโมยนั่นเองนะคะไม่ควรที่จะทำนะคะอยากได้เราก็อย่างมากเราก็ขอยืมของเพื่อนนะคะไม่ใช่หยิบไปเฉยๆนะคะเป็นสิ่งที่เป็นพฤติกรรมที่ไม่ดีนะคะลูก
ให้ทำเชี่ย
อ้าว เสร็จหรือยังอ้าวมีเวลาอยู่ 2-3 นาทีสุดท้ายนะกิจกรรมวันนี้นะเดี๋ยวนักเรียนดูนะคะแล้วก็ตีช่องตามของคุณครูเลยนะคะ เอาไวนิดนึงค่ะไวนิดนึง กิจกรรมวันนี้นะให้นักเรียนจับคู่กับเพื่อน2 คนนะ2 คน เปรียบเทียบลักษณะการเจริญเติบโต ของตนเองแล้วกับเพื่อนนะคะว่าเป็นอย่างไรบ้าง อ้าวตีตารางแบบนี้เลยค่ะลูกในหนึ่งหน้ากระดาษนะคะตีออกเป็น3ช่องนะคะแบ่งออกเป็น3ช่องด้วยกัน ตัวเรานะคะชื่ออะไรเราก็เขียนไปนะคะตัวเพื่อนเราก็ใส่ไปด้วยอย่างเช่นพี่ต้องคู่กับพี่อาร์มพี่ปันอาจจะคู่กับพี่คิมแล้วแต่นะลูกจับคู่2คนนะลูกจับคู่2คนเอาเวลาเหลือน้อยนิดเร็วๆตีช่องตารางเร็วๆค่ะลูก เหลือประมาณ2 นาที ก่อนที่จะจับคู่กับใครตีตารางก่อนเลยค่ะลูกออกเป็น3ช่อง แนวตั้งนี่แหละค่ะ เอาเร็วค่ะลูกเร็วๆเวลามีเหลืออยู่น้อย จะแนวตั้งแนวนอนได้หมดเลยค่ะบางคนบอกว่าอยากได้แนวนอนค่ะคุณครูนะคะได้หมดเลยค่ะแต่ให้ตีออกเป็น3ช่องแล้วข้อที่1เขียนว่าร่างกายข้อที่2เขียนว่าจิตใจนะคะอย่างเช่นตัวเรามีอะไรบ้างตัวเพื่อนมีอะไรบ้างที่มันเปลี่ยนแปลงไปนะคะลูกอ่ะ ไม่ต้องมัวแต่รีบว่าจะจับคู่กับใครแต่ตารางต้องตีไว้ก่อนนะคะ3ช่องด้วยกันนะคะจะเป็นแนวตั้งแนวนอนได้หมดเลยเขียนตรงกลางว่ากิจกรรมสักนิดหนึ่งนะคะตารางเปรียบเทียบตัวเรากับเพื่อน นะคะเพื่อนของเรานั้น มีอะไรบ้างที่ มีพัฒนาการที่เปลี่ยนแปลงไปบ้างนะคะลูก อย่างเช่นคุณครูยกตัวอย่างว่าตัวของเรานั้นสูงแต่เพื่อนนั้นยังผอมอยู่นะคะหรือว่าเพื่อนอาจจะอ้วนก็ได้หรือว่าเราอาจจะอ้วนแต่เพื่อนนั้นผอมนะคะหรือว่าจิตใจนะคะเป็นคนยังไงเอ่ยร่าเริงสนุกสนานนะคะหรือว่าจะเป็นคนโกรธง่ายนะคะแต่ละคนนั้นนักเรียนก็ลองดูนะคะว่าแต่ละคนนั้นมีอะไรบ้างหรือว่าอาจจะเป็นคนมีความรับผิดชอบมากขึ้นนะคะในเรื่องของงานต่างๆนั้นนะลูก นะคะเปรียบเทียบมาเลยนะหรือว่าจะเป็นในเรื่องของนะคะตีออกเป็น3ช่องเอาอีกนิดนึงนะคะลูกเวลาเหลือนาทีสุดท้าย เขียนหัวข้อไว้ก่อนนะคะ
เปรียบเทียบ
ตารางช่องที่1เขียนว่ารายการเปรียบเทียบนะคะตัวฉันแล้วก็เพื่อนนะเพื่อนคือใครเอ่ยใส่ชื่อเพื่อนไปด้วยนะ ข้อที่1ก็คือร่างกายนะคะถ้า เวลาไม่ทันนะคะคุณครูรบกวนคุณครูปลายทางนะคะขึ้นกระดานให้นักเรียนนิดนึงนะคะเพราะเวลาเรานั้นกระชั้นชิดเหลือเกินนะคะ ลองดูนะคะว่าใครจะคู่กับใครแต่ว่าก่อนที่จะคู่กับใครก็ตีตารางไว้ก่อนเลยนะคะลูกตีตารางไว้ก่อนเลย เพราะเมียนไม่ทันนะคะ อ้าวนะคะวันนี้เป็นไงเอ่ยเอาเวลาหมดลงแล้วนะคะเด็กๆนะคะเดี๋ยวสัปดาห์หน้านะคะเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่นะคะในเรื่องของ กล้ามเนื้อนะคะแล้วก็ส่วนข้อ